สวัสดีครับ พบกับรายการอยู่ๆก็เกิดอยากจะรีวิวขึ้นมา หลังจากห่างหายไปนานนะครับ อ่า อันนี้เป็น BS39
ครับ
เป็นชุดสุดท้ายของภาค Double Drive แล้วนะครับ ก็จะมีนักสัตว์ สุนัขกับงูเล็ก
อ่า
อ่า แต่ก็ตัวใหญ่อยู่ดี
อืม
ทีนี้ก็จะครบ
แล้วก็มี
สิบสอง นักสัตว์แล้วนะครับ
ใช่แล้ว
อ่าอันนี้พิเศษ
แล้วก็มีร่าง power up
เขาอัพ อ๋อ อ๋อ ของ เอ็กเซ เอ็กซีด กับไก่ด้วย แล้วก็มี Double X Rare ถึง สาม แบบ
สามแบบครับ
เลยทีเดียว อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่า จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม แบบ เยอะมาก
โอ้
นี่ อันนี้เขาบอกว่าทุกซองมีฟอยล์นะครับ
ก็คือได้แหละ
อ่ะ ขั้นต่ำคือได้แรแน่ๆแหละ
อ่าชุดนี้มี Revival ด้วยครับ ของชุดสิบสองราศี
ราศี อ่า มีอันนี้ถ้าเป็นล็อตต่างประเทศนะครับ หรือเปิดกับเราคิดแอนคิดก็จะได้ promo แถมบล็อกนะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดรีเวลอาร์พิเศษ ถ้าเป็นปกติแล้วอ่ะจะต้องไขตู้ที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ ถ้าเป็นล็อตนอกก็นี่แถม
เราง่าย
แถมมาให้เลยสุ่มหนึ่งแบบ อันนี้เป็นราศีแกะรีเวลมาเก่งกว่าเดิม
แก่เนาะ
เอาเลย เรารวดเร็ว
ราศีแก่ก็แก่
อ่า แกะ เรารวดเร็ว คลิปหนึ่งห้าทีก็พอ เพราะลูกค้าก็ขี้เกียจดูนานเหมือนกัน
นะแกะช่วยแกะ
ใช่ ถ้าเกิดนานๆนะเขาบอกว่าเขากรอไปดูสุดท้ายเลยว่าได้อะไรบ้าง
อ่าความสามารถช่างมัน
เดี๋ยว อ่า นี้แหละครับ รีมาใหม่เป็น Imagine Brave คำแปลลงแล้วแหละ งั้นไม่พูดมาก
อืม
ไหนได้อะไร
ดีไหมดูดีไหม
นี่แหละนี่
อ่า
Imagine Brave Double Symbol เลยนะครับ นี่ ใส่สองด้านนี่โหโหดมาก ฝั่งละสามเจม ตายไปดีกว่า Nexus สองสี ก็ยังเน้นเล่นกับเผ่าจักรพรรดิเทพนะครับ เน้นกับราศี โอ้ เอ็กแลเหลือง
โดยสวยจัง
เสียใจด้วยนะครับคุณ
โดน
<laughs>
โดนคุณโป้งเทรดดิ้ง
ไม่มีอะไรครับ อันนี้ คนนี้เล่นกับสายผลไม้นะครับ
อ่าละ
หรือจะเล่นกับสาย Excel ก็ได้เช่นกัน
โอเคอ่ะ
ใหญ่อะ
จึ๊กไม่มีอะไร
ใครวะ มาสเตอร์แลเหรอ
มาเตอร์เลย
อ่า มาสเตอร์แลครับ
ใช้ตัวหลังกล่อง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นลูกน้อง
นี่
เป็นลูกน้อง
งอวิอ่าหัวหน้า
อ๋อ
ลูกน้องมีสองหัว
วิสามหัว
มีสอง
หัวหน้ามีสามหัว
อ๋อ
ก็เล่นด้วยกันได้ครับ support กัน
ยามาตาโนะ
อืม ต่อไป
มาจิ
หมาแก้ทางเหลืองครับ อย่ามาเล่นด้วย ใคร ใครใส่ก็ อย่ามาท้าพี่โป้งเล่น
ไม่เล่นเลย
พี่โป้งจะไม่เล่นด้วย
ผมกลัว
ร่วมทัวร์
นี่มันไซบอร์ดนี่นี่มันคุ้นๆเนาะ
ครับรีมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
เรียนใหม่
จึง
ใครวะหัวแร่แต่ดูว่าทางเก่งจัง
ป้อมปราการ
มาโทรจันเหรอ อ๋อเป็น master rare นะครับนี่ master rare ขาว
ตีตีจะไม่นอน
ตีไม่นอนด้วย อืมโอเค อ่ะตีไม่นอนก็ตีเรื่อยๆดิ
ตีตีแต่อยู่สภาพวางวางตั้ง
อ๋อ ฮะ
งงเลย
ก็ตีเรื่อยๆดิ
งงโกงจัง แต่ไม่ไม่เข้าไลท์เลยเปล่าไม่มีเจมเลยมี
ไหนอ่านดิไม่เชื่อ
ใช่ไหม
อ่านก่อน เลเวลหนึ่งสองสาม Attack Step ของเรา เผ่า จักรพรรดิเทพสิบมงกุฎ สปิริตเรา จะตี โดยไม่ต้องนอน เธอละครั้งครั้งแรกสุดครั้งแรกสุดของ turn จะตีโดยไม่ต้องวางนอน
อ๋อก็ตัวแรกตีได้สองทีไป
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
พีระมิดเอามา
ครับ
คืนชีพ
อัปเกรด
พวกแรกได้ไปแล้วหนึ่ง
ใช่แล้ว
ยังขาดอีกหนึ่ง
ลิงลิง
เซลล์นี่เป็นลิงเสริมสายลิงนะครับ เหลืองฟ้า
สองนี่แหละ
ซูมนิดหนึ่ง
แร
แหม เอาโฟกัสออกยังไงวะ ไปเลย
ชึบชึบชึบแรนะจ๊ะ
ได้ขาวข้ามไป
ข้ามไปไม่มีอะไร
เดี๋ยวค่อยเรียง แร่เหลืองครับเป็นเมจิก จบการต่อสู้ถ้าไลท์ต่ำกว่าสองจะจบ attack step ทันที ถ้าปิดผนึกก็จะมีอะไรเพิ่มมาหน่อย
น่ารัก สีเหลืองน่ารักจัง
อ่าสายผลไม้
ปิดผนึกเจมเป็นศูนย์
ผลไม้มันน่ารักนี่นี่
อ่า
แรธรรมดา กูกู
สายผลไม้จะมีตัวซับเป็น fairy
นี่เป็นทุเรียนนะ
ทำอาหาร ใช่ใช่
กลายเป็นสายมวยเอง
เวลเจ เวลเจรีเวล ไม่ใช่สายมวยอ่ะมันตัวซับมันจะเป็น fairy เป็นเป็นแม่ครัว
อ่า อ่าฮะ
เอาผลไม้มาทำอาหาร
เหมือนเหมือนเหมือนโอเวอร์วอทป่ะมีสายซับตัวสวยๆคอยฮิวให้
อ๋อ ตามนั้นก็ได้
ทำมันก็ได้
นี่มังกรเนี่ยผลไม้ครับตัวนี้คือแก้วมังกร
อ๋อ
ก็เลยเป็นมังกร เก่งเก่งตัวนี้เก่งมาก
บล็อกนี้บล็อกเหลืองครับ
เฮ้ยอ๋อเหลืองก็เหลืองไม่ใช่หรอก เอ็กแลเป็นฟ้ากับเหลืองเออว่ะเอ้ยเดี๋ยวดิไม่ใช่เป็นนักสัตว์เป็นม่วงนะเป็นงู
ให้มันมีเวอร์เจลไง
งูกับฟ้า เวลเจก็ไม่เกี่ยวเท่าไหร่
เฮ้ยหมาสองหัวน่ารักอ่ะสุดยอดอ่ะตัวนี้ต้องโฟกัส
อ๋อหมายถึงบล็อกหมายถึงบล็อกนี้ได้เวลเจ ก็ตัวซับหมาไง
โฟกัสที่
หมาหมา
เด็กหมา นี่หมาอีกแล้ว
ห้อง
โอ้
หมาเขียว สิบมงกุฎ
งานแอบสุดบอก
สัตตาสมิง
ไว้ตัวนี้ ยังรอดไม่ใช่เอกเลย
อ่านี่
นะอีกเลย
อย่างเนี้ย
ราศีคนแบกงูครับ คืนชีพมาใหม่เก่งมากๆ
อืม
ส่งคอไปวอยได้อย่างง่ายดาย
หมาใหม่แล้วนี่ชอบคนรักหมาต้องเล่นถึงนี้
ผลไม้
หมาหมา
น้องหมาเยอะมาก
อ่าใช่ถ้าเล่นนักสัตว์หมาก็จะมีแต่หมา
โอ้น่ารัก ชึกไหน คืนชีพจ้ะ
Revival ก็คงจะ Revival ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ก็ดี ยังไม่โดนเอ็กแรเลยซองท้ายนี่แหละ
Master เหรอ Master เขียว
เอ็กแรใบที่สองยังไม่ออก มีเอ็กแรปลอมอ่ะ มีเอ็กแรปลอมไหม
ก็อย่างเงี้ยครับ Revival เป็น X Rare
อ๋อ
สองสุดท้ายครับ
มา
ลุ้น
มา
ลุ้นลุ้น
มา มา
ลุ้น
อ๋อ ได้มานี่เอง
อ่าได้หมา หมาสามหัว
ก็สาแก่ใจ
ใช่ใช่
อ่า
ก็โอเคเนาะ
ก็ คนเปิดเขาอยากได้นักสัตว์ครบสิบสองอยู่ครับเป็น
แล้วสีสีเหลืองจะทำไง
สีเหลืองได้
สีเหลืองก็ทำใจเอาไปวางขาย
ขายพี่โป้อะ
พี่โป้งไม่ซื้อ พี่โป้งจน
เทแล้วกัน
ไม่มีอะไรจะเทรด อ่า มาดูนะครับว่าได้อะไรบ้าง ก็อันนี้แกะได้เปิดนอกบล็อก X Rare ก็คือ แม่ครัวกับ เรเจ X Rare รีมา Master Rare Master Rare เรียงลำบากจุง นี่ Master Rare นี่ Master Rare Revival ไหว โอเค นี่ Master Rare สี่แบบนะครับ เป็นสามแบบแล้วก็ Revival หนึ่ง ที่เหลือก็เป็น Rare นั่นเอง ตามนี้
มีอีกใบหนึ่ง
ใบตกหล่น อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ยี่สิบ ลองครบนะครับ ตามนี้ นี่เปิดหนึ่งบล็อก ก็คุ้มอยู่นะครับเนี่ย โอเค
บล็อกนี้ไม่มีซี
สวัสดีครับ
พี
ซี พี ก็ อ่า ใช่ ไม่มี ซี พี แต่ว่าจะมี นั่นแหละ มี
หน้ากล่องให้
ใช่ สวัสดีครับ